สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับยังอยู่ที่หนังสือว124นะครับ แนวทางปฏิบัติในการเร่งรัดการปฏิบัติงานตามสัญญานะครับ แล้วก็การกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ยื่นข้อเสนอนะครับ หนังสือ ฉบับนี้นะครับมีหลาย ๆ เนื้อหาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนด คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ยื่นข้อเสนอนะครับ เงื่อนไขต่างๆนะครับ การแนวทางการเร่งรัดงานนะครับ หรือการประเมินผลการทำงาน ตามแผนการทำงานนะครับ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มเติมเอกสารหรือการกำหนดเอกสารนะครับ ตามเงื่อนไขต่างๆ เหล่านี้นะครับ ในเอกสารประกวดราคานะครับ แต่ว่านะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดเฉพาะเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องของแผนการทำงานเนี่ยครับ นะครับ แต่ไม่ได้มาพูดถึงว่าทำอย่างไรนะครับ เพราะถ้าทำอย่างไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งแต่ผมกำลังนำเสนอว่าเฮ้ยแผนการทำงานเนี่ยนะครับ สรุปว่า นะครับมันมีวิธีการทำขั้นตอนอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือมันถูกกำหนดเอาไว้ใน ประกาศประกวดราคานะครับ ว่า คู่สัญญาต้องจัดทำแผนการทำงานนะครับ มาให้หน่วยงานเนี่ยภายในจุดๆวันนับถัดจากวันที่ได้ลงนามสัญญา เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อลงนามสัญญาไปแล้ว ถัดจากวันลงนามสัญญาผู้รับจ้างคู่สัญญาก็ต้องส่งแผนมาให้ นะครับ ส่วนข้อยกเว้นนะครับที่ไม่ต้องส่งแผนนะครับ ก็คืองาน ซื้อนะครับที่สัญญางวดเดียวนะครับ งานเช่าที่อายุสัญญาไม่เกิน 90 วัน แล้วก็งานซื้อจ้างเช่า จ้างก่อสร้างที่วงเงินไม่เกิน 500,000 เพราะฉะนั้น หลัง นอกเหนือจากนี้ก็คือส่งแผนการทำงานมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งนะครับผมกำลังจะ เน้นไปที่ตรงนี้ครับว่าเมื่อผู้รับจ้างส่งแผนการทำงานมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็บริหารสัญญาถูกไหมครับนะครับ หน้าที่ในการบริหารสัญญาก็เป็นของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุที่จะมีหน้าที่บริหารสัญญาตามมาตรา 100 นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมา ดูแผนการทำงานของผู้รับจ้าง นะครับ แล้วก็มาประเมินผลตามเคสหรือตามเงื่อนไขที่ถูกระบุเอาไว้ในว124 เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ผมกำลังจะบอกว่า หลังจากนั้นนะครับเมื่อมีแผนมาแล้ว1ฉบับ แผนมาแล้ว1นะครับ หลังจากนั้นนะครับหน่วยงานนะครับหรือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุก็ต้องทำอะไรครับ ทำการประเมินผลหรือทำแบบฟอร์มในการคำนวณแผน ซึ่งตัวอย่างเขาก็ให้มาละนะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบ แล้วก็การคำนวณวงเงิน นะครับ แผนแล้วก็ วงเงินสะสมนะครับ ตามแผนหรือที่ทำจริงเท่าไหร่ เรื่องนี้มันไม่ยากหรอกครับ เพราะว่ามันมีโปรแกรมมีตัวช่วย นะครับ แต่ที่สำคัญคืออะไรครับ เมื่อมันเข้า เงื่อนไขต่างๆแล้ว มันไปเข้าเงื่อนไขว่าถ้าไม่ได้ร้อยละตามเนี้ย นะครับหน่วยงานต้องพิจารณา ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาบอกเลิกสัญญา นี่แหละครับสำคัญนะครับว่าเมื่อไหร่โอเคถ้ามัน happy เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาถูกไหมครับถ้ามัน happy ending นะครับมันก็ไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่ร้อยละไม่เป็นไปตามแผนถ้าเราประเมินมาแล้วเนี่ย นะครับไม่เป็นไปตามแผนเนี่ย ต้องพิจารณา นะครับบอกเลิกสัญญา นะครับ ทีนี้ ดุลพินิจที่จะพิจารณาเนี่ยมันก็ต้องมีข้อมูลประกอบถูกไหมครับ นะครับโอเคแผนเราทำแล้วเราเปรียบเทียบแล้ว นะครับแต่ดุลพินิจเนี่ยก็คือ ระยะเวลาเนี่ย นะครับที่เรากำหนดไป หรือเปอร์เซ็นต์งานหรือปริมาณงานเทียบกับไอตัวเปอร์เซ็นต์แต่ละ item งานแต่ละรายการเนี่ยมันถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่าเหล่านี้แหละครับที่ต้องนำมาคิด ก็คือเป็นขั้นตอนเริ่มต้น ของการกำหนด นะครับแล้วก็ของการจัดทำแผนของผู้รับจ้างด้วยแล้วก็เป็นแนวทางของการประเมินผลแผนด้วยผมกำลังจะบอกว่าตัวนี้แหละครับสำคัญที่มันเชื่อมโยงกับ การพิจารณาโดยใช้ดุลพินิจ นะครับ ของหน่วยงานที่จะให้เกิดความเที่ยงธรรม นะครับกับคู่สัญญา นะครับก็คลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการคำนวณเนี่ยไม่ยากครับสำคัญก็คือ แผนเราเนี่ยนะครับหรือ ระยะเวลาก่อสร้างระยะเวลาแล้วเสร็จของงานเปอร์เซ็นต์งานเนี่ยเราได้กำหนดถูกต้องเหมาะสมไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ